สวัสดีค่ะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มีคอนเสิร์ตค่ะเขาดาวปีใหม่นะคะ จะมีคอนเสิร์ตขึ้นมานะคะ มิกซาว เสรภูมินะคะ มีคอนเสิร์ตมาใหญ่แล้วนะคะ และมีสินค้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะ มาเที่ยวจังหวัดภาคอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดได้นะคะ เราอยากจะได้นะคะ มาเที่ยวจังหวัดภาคอีสานนะคะ มีซุ้มนะคะ มีซุ้มขายของนะคะ งานสนุกสนานมากนะคะได้เขาดาวปีใหม่สวัสดีปีใหม่นะคะ มีการเลือกตั้งนะคะพรรคประชาชนด้วยนะคะ จะมีการเลือกตั้งกกตเลือกตั้งนะคะ อบจอบตนะคะสอบตเขต3กาเพื่อไทยจริงใจคิดใหญ่ทำเป็นเบอร์1ค่ะ และมีพรรคประชาชนนะคะ คุณวงภูมิเพชรแสนเบอร์3ค่ะพรรคประชาชนค่ะ และมีพรรคกล้าธรรมกวนร้อยเอกธรรมนัสพรรคพลังประชารัฐทนายคำด้วยนะคะ คุณตำรวจดูแลสุขทุกข์พ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะโรงพยาบาลสถานีตำรวจและเรื่องอื่นๆนะคะธงฟ้าประชารัฐนะคะสินค้าหมู่ในต้นเลตต้องได้ทุกเดือนนะคะขอบคุณค่ะรายงาน